จ๊ะเอ๋ทุกคน <laughs> ขัดหน้า ขัดหน้า หน้าเยินมากเลย น่าสงสารตัวเองมาก เดี๋ยวเอาอาหารให้หมาก่อน ถวายหมานิดนึง <laughs> ร้อน ร้อนมากเลยประเทศไทยนะทุกคน อย่ากลับมาเด้อ ใครอยู่เมืองนอกอย่ากลับมาเด้อ ร้อน เอาไปให้หมาก่อน ชิมก่อน อร่อยอยู่ เดี๋ยวไปให้หมา อันนี้พริก พริก แม่เด็ดยังไม่เสร็จ น่าจะแก่ สะอาย <laughs> สะอาย ภูมานี่ อ่ะ ภู ภู เอ็งจะกินไหมนี่ลูกชิ้นนี่ กินไหม มานี่ โอ้ สแกสอ่อย มันเจ็บรูมเจ็บอ่อย <laughs> มันตกใจหน้าเนี่ยหรือเปล่า เอ็งจะกินไหมนี่ลูกชิ้นน่ะ กินหรือเปล่า กินไหม ขอบคุณก่อน ขอบคุณทำยังไง กินไหมนี่ <laughs> เอ็งเสียชาติเกิดมากเลย เอ็งเห่าไม่เป็นเนี่ย กินไหม เอา ก็หนาเร็ง มันจะพึ่งพาได้ไหมนี่ มันไม่เห่าไม่อะไรอ่ะ ระวังเขาจับไปทำลูกชิ้นด้วยเอ็งเนี่ย มานี่ กินอีกไหม มา มา เอาอีกไหม มา โอ้ย ปล่อยมันเถอะหมิง ปล่อยมันไปมัน นี่ นี่ นี่ทางเดิน ทางเดินดาราเด้อทุกคน ดาราทำเองเด้ <laughs> ดารา อย่าถามเด้อว่าฉันทำงานกี่นาทีนี่ ทางเดิน เดี๋ยวจะปูพรมแดงเด้ เออ จะปูพรมแดง <laughs> ยินดีต้อนรับดาราทุกคนนะจ๊ะ เออ อย่าลืมมานะ ไปแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวเอาอาหารให้หมาก่อน เดี๋ยวเอาลูกชิ้นให้หมาก่อน อาภูเอ็งจะกินอีกไหมลูกชิ้นน่ะ เกินถาเร็ง <laughs> มันเป็นใบ้หรือเปล่า มันถึงไม่เอา ฮะ เอ็งเป็นใบ้เหรอ เอ็งเป็นใบ้ไหม
เป็นใบ้ไอ้ เฮ้ย ไอ้
ก็ไม่มันปรูมันอ่อยถ้าเกินจะแกไอ้มันปรู
โตแกไรแม่กี้
เออ
ก็ไอ้นมก็มอมมอ
เมียนท่า เฮ้ย นาวาแรง นี่เอ็งต้องเห่านะ เอ็งจะไปจีบสาวไม่ได้นะ เอ็งพูดเป็นไหมนี่ <laughs> อาภู อาแรง